ทุกคนวันนี้มีเรื่องหลอนมาเล่าให้ฟังนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านเช่านะทุกคน มีสามเรื่องด้วยกัน ที่จะเล่าณตอนนี้นะคะ ทุกคนที่แบบ อ่าที่แบบเจอมานะคะ ทุกคน อ่าวันแรกเลยเป็น เป็นวันหนึ่งของ น่าจะสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทุกคนก็คือ อ่าบ้านเช่าเนาะเราก็ไม่ไม่มีประตูให้หมาแบบ ให้หมาออกไปเยี่ยวนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้ประเด็นก็คือวันนั้นเราจะปิดประตูแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เลยพาน้องหมาแบบว่า อ่าออกไปเยี่ยวนะคะ ก็เรียกน้องหมาไปเต๊ดเต๊ดเต๊ดแล้วก็เปิดไฟให้น้องหมานะคะ หมาก็เลยเหมือนกับเยี่ยวเสร็จอะทุกคนแล้วนางก็เดินนิดนึงแล้วนางก็เห่าอยู่ดีนางก็เห่าแบบ ไม่มีต้นสายปลายเหตุเลยนะคะทุกคนแล้วนางก็เห่าแล้วนางก็หันหน้าเข้าไปทางแบบโรงจอดรถนะคะ ทุกคนแล้วก็เห่าเห่าเห่าแบบเห่าไม่หยุดเลยนะคะ ทุกคนจนแบบสามีต้องลุกออกมาดูนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันก็เลยว่าเอ้ยนางเห่าแบบไม่รู้สาเหตุนะคะ แล้วนางแบบเห่ามองทางนู้นตลอดแล้วเหมือนกับนางก็ไม่อยากเข้าบ้านนะคะ เหมือนกับเห่าอยู่นั่นแหละคือแบบอะไรจนแบบสามีตะคอกนะคะ ก็เลย ไล่นางเข้ามาแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ล็อกประตูนอนนะคะ อันนี้ก็คือแบบเรื่องที่หนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้เรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองก็คือ สามีไปอ่า ไปที่บ้านหลังเก่านะคะ ทุกคนแล้วก็ อ่า แล้วเหมือนกับว่านางก็ก็ไม่ได้ นางก็แบบไม่ใช่ของนางไม่ใช่บ้านนางแล้วนะคะ นางก็แบบทิ้งกุญแจนั่นนี่นู่นไว้นู่นหมดนะคะ วันหนึ่งนางก็เลยแบบกลับไปที่นู่นนางก็เลย ไปอ่า ไปไปเปิดบ้านนะทุกคนเหมือนไปส่องดูว่าเออเจ้าของใหม่มาดูยังหน้าอะไรนั่นนี่นู่นนางก็ เปิดเข้าไปนางบอกว่านางเห็นรอยเท้าคนนะคะ ที่บ้านที่ที่บ้านหลังเก่าเนาะนางเห็นรอยเท้าคนแต่แล้วทีนี้ก็สงสัยกันว่า จะเป็นอ่ามีมีพ่อใหญ่หนึ่งอยู่บ้านแถวๆนั้นนะคะ จะชอบแบบเออเหมือน เขาเรียกว่าอะไรแบบอยากรู้อยากเห็นนิดนึงคือก็จะมาโผล่ว่าพอแวบอะไรอย่างเงี้ยนะมาขอจอดรถมานั่นมานี่นะคะ ก็เลยพากันสงสัยว่าจะเป็นนางหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอ่า จะเป็นเจ้าของบ้านใหม่นะคะแล้วทีนี้ ก็ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ คุยกันก็คือแบบเราไม่รู้ว่าใครไปเข้าไปบ้านหลังเก่านะคะ เราก็เลยเหมือนกับว่าเออคุยกันนั่นนี่นู่นจบแล้วทีนี้ผ่านไปหนึ่งคืนทุกคนมันก็ฝันว่า อ่าผู้ชายคนนั้นอะไปโผล่ในบ้านก็คือสงสัยกันอยู่สองคนว่าจะเป็นเจ้าของใหม่หรือว่าไอ้คนที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นเข้าไปนะคะ ก็คือมันเป็นหน้าไอ้คนที่บ้านแถวนั้นแหละ ที่แบบอยากรู้อยากเห็นก็คือนางไปโผล่ในบ้านหลังเก่านะคะ เหมือน เหมือนท่านมาบอกให้รู้ว่าเออที่สงสัยกันคือผู้ชายคนนี้อะไรอย่างนี้นะคือฝันฝันอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ ก็นั่นแหละอ่ามันขึ้น ซับไตเติลให้ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแบบ เรื่องละเรื่องที่สองนะคะเรื่องเรื่องหลอนที่แบบว่า มีความเป็นไปได้เนาะแล้วก็ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้เจออะไรบ้างนะคะทุกคนโอเคถ้าเจออะไรเดินผ่านไม่ต้องทักนะทุกคนโอเคเรื่องที่สามเลยเมื่อคืนสดๆร้อนๆนะคะทุกคนก็คือมันก็เข้านอนประมาณสี่ทุ่มนะคะแล้วก็ผู้ชายก็น่าจะนอนหลังมอนประมาณแบบเกือบเกือบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วทีนี้ พอตอนเช้าแบบทุกคนแบบคือนอนกันหมดแล้วมอนรู้สึกได้เลยว่า เอ่อนอนกันหมดแล้วแล้วทีนี้อ่ะ พูดแล้วขนลุกทุกคนมอนก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคุยกันเนาะมันเป็นแบบ เป็นเสียงที่แบบว่า ผู้ชายสองคนคุยกัน มันแบบได้ยินใกล้หูมากเลยทุกคนคือแบบได้ยินใกล้หูโอ้พูดแล้วขนลุกได้ยินใกล้หูมากแล้วทีนี้แต่จับใจความไม่ได้นะทุกคนว่าคุยอะไรกันแต่เหมือนกับคุยกันมาน้องมาเน่งอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเรารู้เลยว่าคุยกันเรื่องของเราหรือว่าแบบคุยอะไรสักอย่างกันแล้วทีนี้มอนก็นอนอยู่สามีก็นอนข้างๆมอนรู้สึกเลยว่าสามีอะนอนอยู่ข้างๆแน่นอนแล้วหมาก็นอนแบบที่นอนข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วทีนี้ก็แบบคุยกันสักพักนึงคุยกันจนมอนสะดุ้งตื่นอะทุกคนแล้วมอนก็พยายามแบบ มอนตื่นจริงๆเลยนะทุกคนมอนก็พยายามจับใจความว่า เขาคุยอะไรกันว่าคือแบบภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ภาษาอะไรก็ภาษาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคือมอนฟังไม่รู้เรื่องนะคะมอนก็เลยแบบเฮ้ยเอียงหูฟังเอียงหูฟังก็แบบคุยใกล้มากแต่จับใจความไม่ได้เลยว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันนะคะทุกคนแล้วทีเนี้ยมอนก็เลยพยายามข่มตาหลับแล้วก็เหมือนว่าโอ้สงสัยแบบเสียงหมากลเสียงผัวกลแบบสลับกันขึ้นลงขึ้นลงหรือเปล่าเพราะมันเป็นเสียงคนนึงเสียงเบาคนนึงเสียงหนักนะคะทุกคนมอนก็เลยแบบพยายามแบบเออข่มใจตัวเองนอนพูดแล้วก็มองหลังก่อน <laughs> พูดแล้วก็มองมองก็เลยแบบว่าข่มข่มตานอนนะคะมองเลยปลอบใจอ๋อสงสัยหมากลแล้วมันทำเสียงแบบเฮ้อฮ่าเฮ้อฮ่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบกลขึ้นกลลงอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามันก็เลยพยายามปลอบใจตัวเองแบบนี้นะคะทุกคนก็เลยแบบ นั่นแหละแล้วก็พยายามที่แบบว่าอืมแล้วก็พยายามแบบข่มตานอนไปนะคะทุกคนแล้วทีนี้ก็เหมือนเขาไม่ได้มาไลน์นะคะทุกคนเหมือนเขามาคุยกันแล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับคุยกันแต่เหมือนเสียงมันเหมือนถ้าไม่อยู่ข้างเตียงก็อยู่ห้องรับแขกนะคะทุกคนเสียงใกล้ๆนี่แหละคือไม่รู้ว่าตรงไหนแน่นอนมอนก็ไม่กล้าลืมตานะก็เลยแบบว่าพยายามเออสงบสติอารมณ์ก็พยายามแบบ เออนะสงสัยเสียงหมากลมั้งอ่ะไม่เป็นอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกมั้งอ่ะนอนต่อนอนต่อก็พยายามปลอบใจตัวเองนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วก็หลับไปนะคะตื่นเช้ามาอ่าก็เลยเล่าให้สามีฟังนะคะทุกคนสามีก็เลยบอกว่า อ่าเสียงโทรฉันคุยโทรศัพท์หรือเปล่าคุยโทรศัพท์บ้าอะไรก็คุยกันอยู่สองคนแล้วถ้าเธอคุยโทรศัพท์เธอจะแบบ เพราะว่าผัวเวลาคุยโทรศัพท์อ่ะจะไม่ค่อยชอบเปิดอ่าเปิด speakerphone เหมือนที่มอนคุยกับแม่นะคะมอนคุยกับแม่มันจะเปิดลำโพงตลอดนะแต่สามีคุยอ่ะเขาจะใช้แบบหูฟังนะคะก็คือแบบถ้าเกิดเขาคุยโทรศัพท์เราต้องได้ยินแค่เสียงเขาแต่นี่มันได้ยินเสียงคนสองคนคุยกันเลยนะคะมอนก็เลยแบบเออนั่นแหละนี่ก็คือแบบเรื่องหลอนที่อยู่บ้านเช่าก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า เออเป็นยังไง ยังไงอะไรยังไงนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะทุกคนก็นั่นแหละนี่คือที่เจอมาก็พยายามแบบเออปลอบใจตัวเองแต่ไม่ได้กลัวนะทุกคนเหมือนเหมือนเขาไม่ได้มาทำร้ายหรือไม่ได้ทำอะไรให้นะคะก็ นั่นแหละก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วก็มีแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ถ้าเจออะไรอย่าทักนะเดินผ่านไหมอะไรยังไง <laughs> โอเคไปแล้วค่ะ